สวัสดีครับ ในยุค เก้าสิบ นั้นมีการเล่าว่าดาราที่ขึ้นปกนิตยสารหรือออกรายการ เค ร้อย ยังไม่โด่งดังเท่าพระเอกนางเอกของ เอ ที วี ซึ่งเป็นคู่แข่งของ ที วี บี ด้วยซ้ำ สะท้อนให้เห็นความสำเร็จที่ทาง ที วี บี เพียรสร้างสื่ออื่นๆเพื่อรองรับและสร้างความสำเร็จให้กับดาราในช่องอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับโจวไห่เม่ยหรือแคทีโจวนั้น นักแสดงหญิงชื่อดังชาวฮ่องกง ที่อดีตเคยมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากในระดับเอเชีย โดยในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ถึงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็ราวๆประมาณ พอศสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบหก เธอได้รับการยกย่องให้เป็นนักแสดงหญิงที่โด่งดังทางสายงานละครมากที่สุดในฮ่องกง ติดต่อกันถึง สาม ปี และยังเคยได้รับการโหวตให้เป็นหญิงสาวในฝันของชายหนุ่มในไต้หวันอีกด้วยนะครับ เธอมีฉายาให้ชื่อว่า ซารอนสโตนแห่งเอเชีย ขึ้นมาและกลายเป็นฉายาที่ใช้เรียกแทนตัวเธอมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ โจวไห่เม่ยเกิดเมื่อวันที่ หก ธันวาคม พอศสองพันห้าร้อยเก้า ที่ฮ่องกง ในครอบครัวฐานะดี เธอมีชื่อเล่นว่าอาเม่ย เป็นลูกคนกลางของครอบครัว โดยมีพี่ชายและน้องสาวอีกอย่างละหนึ่งคน ในวัยเด็กสุขภาพของเธอไม่ค่อยดีนัก เพราะเธอมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้หรือโรคไซนัส แต่เธอใฝ่ฝันที่จะเข้าวงการบันเทิง เพราะเธอชอบการเต้นรำเป็นอย่างมาก และมีกีฬาโปรดคือบาสเกตบอล เธอมักใช้เวลาว่างจากการเรียนไปเล่นบาสเกตบอลอยู่เป็นประจำ จึงทำให้เธอตัวสูงกว่าเด็กสาวในวัยเดียวกัน แต่ด้วยปัญหาสุขภาพที่มีมาแต่เกิด ทำให้เธอไม่สามารถเล่นบาสเกตบอลได้อย่างสม่ำเสมอ ด้วยความที่เธอสนิทกับพี่ชาย และมักจะไปเล่นคลุกคลีกับเด็กผู้ชายเป็นประจำ จึงทำให้เธอมีนิสัยเหมือนเด็กผู้ชายที่มีทั้งห้าวและซุกซนเป็นอย่างมาก ดังนั้นคุณพ่อของเธอซึ่งมีเชื้อสายบรรพบุรุษเป็นขุนนางเก่ามาก่อน จึงคอยอบรม เลี้ยงดูโจวไห่เม่ยอย่างเข้มงวด ตั้งแต่วัยเด็กจนโตเป็นวัยรุ่นเพื่อที่จะปลูกฝังให้เธอมีนิสัยที่อ่อนหวานเรียบร้อยและเป็นกุลสตรีมากขึ้น เมื่อเข้าวัย สิบแปด ปี สุขภาพของเธอก็เริ่มดีขึ้น หลังจากเรียนจบในระดับมัธยมปลายแล้ว ในขณะที่เธอกำลังมองหามหาวิทยาลัยที่จะเข้าไปศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาตรี แต่แล้วพ่อของเธอก็ได้ชวนให้ไปสมัครลงแข่งขันประกวดนางงามฮ่องกง ในปี พอศสองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด มิสฮ่องกงบิวตี้คอนเทสต์ หนึ่งเก้าแปดห้า แต่ด้วยปัญหาสุขภาพที่เธอมีและเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เธอจึงลังเล ต่อมาพ่อของเธอจึงแอบไปสมัครให้กับเธอและบอกเธอในภายหลัง เมื่อถึงวันคัดเลือกรอบแรก เธอไม่มีความมั่นใจเลย แต่พ่อของเธอสนับสนุนลูกสาวของเขาอย่างเต็มที่ และพยายามสร้างความมั่นใจให้กับตัวเธอ และบนเวทีการประกวดด้วยหน้าตาที่จิ้มลิ้มน่ารัก และสูงยาวเข่าดี ทำให้ในตอนแรกที่ลงเข้าแข่งขัน เธอเป็นหนึ่งในตัวเก่งที่คาดว่าน่าจะสามารถคว้ามงกุฎชนะเลิศของปีนั้น และเธอก็สามารถผ่าด่านผู้สมัครหลายๆร้อยคนเข้าสู่รอบ สามสิบ คนได้อย่างง่ายดาย แต่พอมาถึงในวันคัดเลือกรอบชิงชนะเลิศ จริงๆ เธอถึงกับตกรอบและไม่มีรายชื่อติดใน สิบห้า คนสุดท้ายที่เข้าชิงมงกุฎ สาเหตุเพราะด้วยบุคลิกของเธอที่ดูไม่ฉลาด โดยเฉพาะการตอบคำถามที่ขาดไหวพริบไม่โดนใจคณะกรรมการ จึงทำให้เธอไม่สามารถผ่าด่านสมัครคนอื่นๆที่ตอบคำถามได้ดีกว่า อย่างไรก็ตามด้วยความสวยพร้อมที่เธอมีทำให้โชคเข้าข้างเธออยู่บ้าง เพราะหลังจากการประกวดเสร็จสิ้นเธอก็ได้รับการติดต่อจากฝ่ายโปรดิวเซอร์ของทางสถานีโทรทัศน์ ที วี บี ให้เข้าไปเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงสองปีกับทางช่องทันที และต้องเข้าฝึกอบรมการแสดงกับทางค่ายในหลักสูตรระยะหกเดือน เมื่อแม่ของเธอรู้ว่าเธอเลือกที่จะเข้าสู่วงการบันเทิง และไม่คิดจะเรียนต่อในระดับปริญญาตรี ถึงกับโกรธมากและไม่เห็นด้วย แต่ในที่สุดแม่ของเธอก็ยินยอมโดย ทั้งสองมีข้อตกลงกันว่า ภายในสองปีนี้ถ้าเธอไม่สามารถเป็นดาราที่มีชื่อเสียงได้ เมื่อหมดสัญญากับทางช่อง ที วี บี เธอก็จะถอนตัวออกจากวงการ และกลับไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีให้จบ และโจวไห่เม่ยรับปากตกลงกับเงื่อนไขนี้ เมื่อเธอได้เข้าชั้นเรียนในโรงเรียนการแสดงของ ที วี บี เพียงสามเดือนต่อมา ในขณะที่เธอยังคงเรียนการแสดงอยู่นั้น ทางช่อง ที วี บี ก็ได้ให้เธอประเดิมบทบาทการแสดงครั้งแรกในชีวิตกับบทหยางจิวเม่ย น้องเล็กแห่งตระกูลหยาง ซึ่งเป็นบทตัวประกอบเล็กๆ ออกไม่กี่ฉากในละครดังเรื่องขุนศึกตระกูลหยาง ปี หนึ่งเก้าแปดห้า ซึ่งเป็นละครโปรเจกต์ใหญ่ประจำปีที่สร้างขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสพิเศษครบรอบ สิบแปด ปีของทางสถานีโทรทัศน์ ที วี บี อีกทั้งยังเป็นละครที่สามารถเอานักแสดงดังๆในค่ายเกือบทั้งหมดมาร่วมแสดงด้วยกัน โดยมีดาราชายกลุ่มห้าพยัคฆ์ ที วี บี แสดงนำ นับได้ว่าเป็นผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตการแสดงของเธอ ซึ่งบทที่เธอได้รับมักจะเป็นหญิงสาวซื่อไร้เดียงสาไม่ทันคน โดนหลอกและถูกข่มขืนอยู่หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นการร่วมแสดงในผลงานละครเรื่องคู่ทรนงของปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่แจ้งเกิดให้กับเธออย่างเต็มตัวกับบทบาทสมทบที่น่าเห็นใจและค่าของคน ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด ที่เธอได้รับบทคล้ายๆกันแต่โดดเด่นมากขึ้น รวมไปถึงผลงานละครสากลเรื่องเจ้าแม่ฮ่องกง หนึ่งเก้าแปดหก ที่นางเอกในเรื่องคือเฉินอี้เหลียน ละครเรื่องนี้ทำให้เธอได้พบรักกลางกองถ่ายกับพระเอกของเรื่องนี้คือหลี่เหลียงเวย ซึ่งตอนนั้นโจวไห่เม่ยเพิ่งเข้าวงการมาได้ไม่นาน และฝ่ายชายคอยดูแลเอาใจใส่เธออย่างมากในช่วงที่ถ่ายทำละครเรื่องนี้ด้วยกัน ทำให้โจวไห่เม่ยตกหลุมรัก และเขาตัดสินใจคบหากับเขาในเวลาต่อมา และในช่วงนี้เธอมีผลงานเด่นเรื่องอื่นๆตามมา เช่น ลิขิตฮ่องเต้ ปี หนึ่งเก้าแปดหก ที่มีนางเอกคือ หลันเจียอิง โดยหลายต่อหลายเรื่องที่ผ่านมาเธอได้เป็นแค่นางรองเท่านั้นเอง จนเธอรู้สึกน้อยใจและคิดว่าถ้าภายในสองปีนี้เธอยังไม่ได้รับบทนางเอกเต็มตัว เธอจะถอนตัวออกจากวงการบันเทิงไปทำอย่างอื่น และในช่วงของปลายปีนั้นเอง ทางช่องก็ได้คัดเลือกให้เธอเข้าร่วมแสดงนำกับบทนางรอง ประกบกับนางเอกหลักคือหลิวเจียหลิง ในละครสากลแนวดราม่าฟอร์มใหญ่ ห้าสิบ ตอนจบ ที่กำลังจะเปิดกล้อง และออนแอร์ลงจอโทรทัศน์ในปีถัดไป คู่แค้นสายโลหิต โดยมีหวงเย่อหัวแสดงนำเป็นพระเอก และดาราชายดาวรุ่งเว่นเจ้าหลุนรับบทนำเป็นตัวร้าย รวมถึงดาราสาวสวยเส้าเหมยฉีก็ได้เข้ามาร่วมแสดงในบทสมทบด้วยอีกคน ในช่วงกลางปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ผลงานการละครสากลฟอร์มใหญ่แห่งปีเรื่องคู่แขนสายโลหิต ได้ออนแอร์ลงจอโทรทัศน์และได้สร้างปรากฏการณ์เป็นละครสากลแนวดราม่าที่มีเรตติ้งผู้ชมสูงสุดประจำปี ทำให้เหล่านักแสดงนำทั้งห้าคนในเรื่องนี้ได้แก่ หวงเย่อหัว เว่นเจ้าหลุน หลิวเจียหลิง เส้าเหมยฉี และโจวไห่เม่ย ต่างมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นอย่างมากกับบทบาทที่แต่ละคนได้แสดง และจากความสำเร็จของละครเรื่องนี้ทำให้หวงเย่อหัวกลับมาเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งแห่งค่าย ที วี บี อีกครั้ง หลังจากที่เขาได้เสียแชมป์ความนิยมทางด้านเรตติ้งละครให้กับเหลียงเฉาเว่ยมานาน และยังทำให้นักแสดงชายที่ไม่ค่อยมีคนรู้จักมากนักอย่างเว่นเจ้าหลุนก็โด่งดังเป็นพลุแตกทั่วเอเชียกับบทบาทตัวร้ายที่แสดงได้อย่างดีเยี่ยม อีกทั้งยังส่งให้หลิวเจียหลิง เส้าเหมยฉีและเธอก็ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนักแสดงหญิงเบอร์แรกของทางค่าย ที วี บี อีกด้วย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ประจวบเหมาะพอดีกับเหล่านักแสดงหญิงแถวหน้าของทางช่องหลายคนได้ทยอยออกจากสถานีโทรทัศน์ ที วี บี เช่นเฉินอี้เหลียน เติ้งสุยเหวิน เจิ้งหัวเซียน ซีเหมยจิน และคนอื่นๆ หรือแม้กระทั่งหลิวเจียหลิงที่ดังสุดๆกับเรื่องคู่แค้นสายโลหิตเช่นกัน ก็หันไปเอาดีทางด้านเล่นภาพยนตร์ จึงเป็นโอกาสดีที่ทั้งโจวไห่เม่ยกับเส้าเหมยฉีได้ขยับขึ้นมาเป็นนักแสดงหญิงเบอร์แรกได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่ทั้งสองดาราสาวเป็นนักแสดงเบอร์รองมานานหลายปี แล้วนับตั้งแต่นั้นทางช่อง ที วี บี ก็ได้ยื่นบทนางเอกให้กับเธอจนได้กลายเป็นนางเอกคิวทอง และมีผลงานยอดนิยมตามมามากมาย ได้แก่ละครสากลความยาว สามสิบ ตอนเรื่องเพลิงรักเพลิงแค้น ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ โดยเธอเล่นประกบ คู่ว่านจือเหลียงและจางเจ้าฮุย ตามต่อด้วยละครยาวแนวสากลเรื่องเลือดนักสู้ ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ที่เธอได้แสดงนำร่วมกับกัวจิ้นอันและหลินเจียหัว ซึ่งเรื่องหลังนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากอีกเรื่องหนึ่งของปีนั้นกันเลยก็ว่าได้ เพราะมีโจวไห่เม่ยเล่นด้วย ปีนี้โจวไห่เม่ยได้มีโอกาสแสดงมานำร่วมกับดารานักร้องชายชื่อดังหลี่หมิงในเรื่องยอดรักยอดอดีต ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มาถึงละครที่ทำให้ทั้งสองยิ่งดังระเบิดกับผลงานเรื่องถัดมาที่ทั้งคู่ได้แสดงร่วมกันอีกครั้งในเรื่องเพื่อนรักเพื่อนแค้นปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลังจากละครเรื่องนี้ส่งให้หลี่หมิงได้ก้าวขึ้นพระเอกยอดนิยมแถวหน้าคนหนึ่งของทางช่อง ที วี บี ผลงานอื่นๆที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องได้แก่ ฤทธิ์กระบี่ฟ้าคำรน ปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หลังจากละครเรื่องนี้ในราวกลางปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ โจวไห่เม่ยก็เกิดรู้สึกเบื่อกับคาแรคเตอร์หญิงสาวผู้อ่อนหวาน ซึ่งเป็นบทเดิมๆที่ทางสถานีโทรทัศน์ ที วี บี มอบให้เธอเล่น เมื่อหมดสัญญากับทางช่อง เธอจึงตัดสินใจออกจากค่ายไป เพื่อที่จะหันไปรับงานแสดงทางด้านอื่นๆดูบ้าง เช่นงานทางด้านภาพยนตร์หรืองานละครกับค่ายอื่น ที่สามารถยื่นบทตัวละครที่แตกต่างบทตัวละครเดิมๆที่เคยเล่นกับช่อง ที วี บี เพราะเธออยากจะพัฒนาฝีมือการแสดง และเธอก็ได้รับการติดต่อทาบทามจากฉีเคอผู้กำกับชื่อดังให้เธอเข้ามาร่วมแสดงนำภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่ที่กำลังจะเปิดกล้องในเรื่องเดชคัมภีร์เทวดาสอง ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยมีนักแสดงชื่อดังมากมาย ได้แก่หลี่เหลียนเจีย รับบทเล้งฮูชง พระเอกของเรื่อง และสามนักแสดงสาวสวยชื่อดังที่จะได้แสดงประชันบทบาทกันในเรื่องคือ หลินชิงเสีย รับบทตงฟังปู้ป้าย กวนจือหลิน รับบทเยื่นอิงอิง และบทงักเล้งซังที่ได้วางตัวให้โจวไห่เม่ยแสดง ซึ่งเธอเองก็ได้ตอบตกลงรับแสดงนี้ไปแล้ว เพราะการได้ร่วมแสดงนำในภาพยนตร์เรื่องนี้ถือเป็นโอกาสแจ้งเกิดของเธอในวงภาพยนตร์ แต่น่าเสียดายที่ในเวลานั้นโจวไห่เม่ยดันเกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ขึ้นมา จนได้รับบาดเจ็บที่ข้อมือและเท้า เธอเลยต้องพักรักษาตัวจึงไม่ได้ร่วมงานกัน ทำให้บทบาทนี้ตกไปเป็นของดาราสาวสวยหลี่เจียซินเข้ามาแสดงแทน แต่อย่างไรก็ตามในปีเดียวกัน ในขณะที่โจวไห่เม่ยได้พักรักษาตัวจนหายดีแล้ว เธอก็ได้รับการติดต่อให้เข้ามาร่วมแสดงภาพยนตร์ตลกฟอร์มใหญ่เรื่องคนเล็กนักเรียนโตสาม ที่มีโจวชิงฉือแสดงนำ โดยในเรื่องนี้นับว่าเป็นการพลิกบทบาทการแสดงของเธอมารับบทร้ายเป็นครั้งแรก และสร้างความฮือฮาในตอนออกฉายเป็นอย่างมาก ถือเป็นโอกาสให้โจวไห่เม่ยได้มีโอกาสพัฒนาฝีมือทางการแสดง และได้เปลี่ยนบทคาแรคเตอร์ ในผลงานเรื่องต่อๆมาอย่างที่เธออยากจะให้เป็น และได้ไปเล่นละครในไต้หวัน ทำให้เธอได้มีโอกาสแสดงละครกับทางไต้หวันอีกเรื่องคือดาบมังกรหยก กระบี่อิงฟ้าดาบฆ่ามังกร เวอร์ชั่นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ที่มีความยาวถึง หกสิบสี่ ตอน กับการสวมบทบาทเป็นจิวจี้เยียก ร่วมแสดงนำกับหม่าจิงเถา และเยี่ยถง ซึ่งทั้งสองคนเป็นดาราชื่อดังทางฝั่งไต้หวัน หลังจากละครกำลังภายในฟอร์มใหญ่เรื่องนี้ลงสู่จอก็ทำให้ชื่อเสียงของโจวไห่เม่ยกลับมาโด่งดังทั่วเอเชียอีกครั้ง ต่อมาโจวไห่เม่ยกลับคืนสู่วงการจอแก้วฮ่องกงในสังกัด ที วี บี อีกครั้ง และแจ้งเกิดอีกรอบกับผลงานกึ่งสากลย้อนยุคเรื่องม่านรักม่านประเพณี ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่ร่วมแสดงนำกับหล่อเจียเหลียงในบทพระเอกและจางเจ้าหุยในบทพระรอง ซึ่งเป็นผลงานที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี ทั้งในฮ่องกงและประเทศอื่นๆ ทั่วเอเชีย ทำให้ชื่อเสียงของเธอเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง แต่ทว่าก็มีข่าวซุบซิบออกมาในช่วงนั้นว่า ในระหว่างการถ่ายทำละครเรื่องนี้ โจวไห่เม่ยป่วยบ่อยและมากองสายตลอด จนทำให้เกิดมีปัญหากับพระรองของเรื่องนี้ ผลงานละครที่เธอประสบความสำเร็จในเฉพาะฮ่องกงอย่างมากในช่วงเวลานั้นได้แก่ละครกึ่งสากลแนวแฟนตาซี อภินิหารเรื่องอาถรรพ์นักวิญญาณสาว ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด โดยเธอแสดงนำคู่กับหลินเจียต้ง นอกจากเรื่องนี้ทำให้ชื่อของเธอกลับมาได้รับความนิยมอย่างสูงอีกครั้งในฮ่องกง ในปีเดียวกันเมื่อเธอกลับมารุ่งอีกครั้ง โจวไห่เม่ยได้ถูกติดต่อให้ถ่ายโฆษณามือถือกับมาซาโตชิ นางาเซะ อีกครั้งทั้งยังมีการนำเข้าผลงานเก่าๆของเธอ ทั้งงานเพลงอัลบั้มชุดแรกและมิวสิกวิดีโอเข้ามาเผยแพร่ แถมเธอยังได้ออกอัลบั้มภาพสุดหวือหวา และกลายเป็นดาราเซ็กซี่ในพริบตา ฉีกภาพลักษณ์สาวอ่อนหวานเดิมๆโดยสิ้นเชิง รวมทั้งมีงานถ่ายแบบนิตยสารและโฆษณาต่างๆ นับว่าโจวไห่เม่ยไปโกยเงินในประเทศญี่ปุ่นได้เป็นกอบเป็นกำ ด้วยภาพลักษณ์สุดเซ็กซี่ทำให้สื่อของทางไต้หวันและฮ่องกงถึงขนาดยกให้เธอเป็นซารอนสโตนแห่งเอเชีย อีกทั้งเธอยังกลายเป็นพรีเซนเตอร์ชาวเอเชียคนแรกให้แก่นาฬิกายี่ห้อดังอีเบลคนที่สองจากจางหมันอี้ เมื่อหมดงานกับทางญี่ปุ่นเธอต้องรีบกลับมาฮ่องกงเพื่อเข้าร่วมถ่ายทำในละครสากลฟอร์มใหญ่ประจำปีที่มีความยาว หกสิบสอง ตอนจบ เรื่องเลือดรักเลือดทรนง ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ที่เธอได้ร่วมแสดงนำกับหวงเย่อหัว หล่อเจียหลิง และกัวไอ้หมิง แต่ในขณะที่กำลังถ่ายทำละครเรื่องนี้อยู่ จู่ๆโจวไห่เม่ยก็เกิดล้มป่วยขึ้นมา และถูกตรวจพบว่าเป็นโรค เอส แอล อี หมอจึงสั่งให้เธอรับงานน้อยลง จนกว่าร่างกายจะดีขึ้น ทำให้ในช่วงนั้นระหว่างการถ่ายทำละครเรื่องนี้จึงเกิดปัญหาขึ้นมา เพราะเธอมาเข้ากองถ่ายสายประจำ ดังนั้นทางผู้กำกับจึงตัดสินใจสั่งให้คนเขียนบทเขียนให้เธอตายในตอนที่ สี่สิบ และเขียนบทใหม่ให้ดาราสาวกัวไอ้หมิง นักแสดงหญิงในเรื่องนี้อีกคนเป็นนางเอกแทน เมื่อผลงานละครเรื่อง ตีแสกตะวันลงจอ ก็ปรากฏว่าเรตติ้งของละครเรื่องนี้สูงลิ่ว ช่วยให้ช่อง เอ ที วี สามารถเอาชนะเรตติ้งของทางช่อง ที วี บี ได้สำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ สิบ ปี จากสุขภาพที่แย่ลงทำให้เธอไม่สามารถรับงานและแสดงละครได้ปีละหลายๆเรื่องเหมือนในอดีต แต่เธอก็ยังคงมีผลงานละครกับทางสถานีโทรทัศน์ เอ ที วี อีกสองเรื่องตามมา และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเมืองมายาปี สองพัน โดยเธอร่วมแสดงนำกับเท่าต้าหวี ฟางจงซิน และหลี่เย่าเสียง ซึ่งก็ประสบความสำเร็จเช่นกัน หลังจากปี พอศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หรือปี สองพันหนึ่ง ด้วยสุขภาพที่อ่อนแอทำให้เธอไม่ค่อยรับงานเหมือนก่อน แต่ในยุคหลังๆ เธอยังคงมีผลงานละครกับทางช่องฝั่งฮ่องกง ไต้หวันและจีน แต่ส่วนใหญ่จะเน้นรับงานแสดงละครกับทางประเทศจีนและไต้หวันเป็นหลัก และละครต่างๆเหล่านั้นก็จะดังเฉพาะในประเทศที่ตนเองผลิต ผลงานในยุคหลังของเธอที่โดดเด่นและพอจะเป็นที่รู้จักอยู่บ้าง ได้แก่ละครกำลังภายในรีเมคเรื่องมังกรหยก ฉบับพิเศษ พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของไต้หวันที่เธอรับบทเป็นเปาเซียเยก ละครแนวราชวงศ์เรื่องบูเช็กเทียน พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยเธอรับบทเป็นหยางซูเฟย พระชายาลำดับที่สองขององค์จักรพรรดิ โดยเรื่องนี้เธอได้ประชันบทบาทเข้มข้นกับดาราสาวชื่อดังฟ่านปิงปิง ในปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ร่วมแสดงรับบทจักรพรรดินีแห่งสวงสวรรค์ในซีรีส์แฟนตาซีเรื่องมัทุรสหวานล้ำสลายเป็นเถ้าราวเกล็ดน้ำค้าง และในปี พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เธอก็กลับมาเป็นที่เกรียวกราวอีกครั้งกับการสวมบทบาทแม่ซีมิกจ้อในซีรีส์ดาบมังกรหยกเวอร์ชั่น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ และนี่ก็คือประวัติและผลงานการแสดงที่ผ่านมาของเธอนะครับ นอกจากงานแสดงแล้วปัจจุบันเธอก็ได้เปิดสตูดิโอเป็นของตัวเอง ซึ่งเป็นความใฝ่ฝันของเธอมานานแล้วนะครับ เมื่อมาเห็นหลิวอี้เฟยสมัยนี้แล้ว ผมก็นึกถึงโจวไห่เม่ยในสมัยก่อนๆนะครับ ทั้งๆที่ความสวยรูปร่างสไตล์การแสดงก็คนละแนว แต่ด้วยความฮอตในเอเชีย โครงหน้ารูปไข่คล้ายๆกัน ตาแป๋วๆเหมือนกัน แต่ถ้าถามว่าระหว่างอี้เฟยกับโจวไห่เม่ยใครดังกว่ากัน อันนี้คงเปรียบเทียบไม่ได้นะครับ เพราะมันคนละยุคกัน สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีเว็บไซต์ มีแต่หนังสือดาราจีน กับแผ่นวิดีโอหนังจีนเช่า และซีดีเพลงละครจีนที่ต้องสั่งซื้อจากกรุงเทพเท่านั้น ซึ่งถ้าใครชอบดาราจีนนี้ ของทุกอย่างจะหายากมาก ถ้าช่องสามไม่ซื้อลิขสิทธิ์มาฉายให้ดู คนที่อยากดูก็ต้องไปตระเวนหาดูตามร้านเช่าวิดีโอเท่านั้น ซึ่งผมคิดว่าระดับที่โจวไห่เม่ยในยุคนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าพอใจเลยทีเดียวนะครับ เพราะเวลาเอ่ยถึงดาราจีน เด็กๆวัยรุ่นในยุคนั้นก็จะนึกถึงแค่หลิวเตอร์หัว เยิ่นเต้าหัว เหลียงเฉาเหวย หลี่หมิง โจวเหวินฟะ และเลสลี่จาง ส่วนฝ่ายหญิงนี่ก็นึกถึงอู่เชียนเหลียนและโจวไห่เม่ย หวังจูเสียน หลี่ยั่วถง หมีเสียจางป่อจือเท่านั้นนะครับ